สวัสดีครับสหาย วันนี้เอพา เอ่อ แฟนมาเที่ยว สะพานขาวอ่างชมเอ่อสะพานขาวทาชมพู ครับ เป็นสะพาน รถไฟสีขาว ก็มีคนมาเที่ยวอยู่เยอะอยู่ครับสหาย วันนี้ก็อากาศดีครับ ท้องฟ้าแจ่มใส เป็นแลนด์มาร์คเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดลำพูนครับ ห่างจากตัวเมืองก็ ยี่สิบเก้ากิโล ขับรถมาประมาณ ยี่สิบสอง นาที ก็ถึงแล้วครับสหาย มีคนมาถ่ายรูปแล้วก็ บางทีก็มาถ่าย เขาเรียกอะไร อะไร wedding wedding อะ พรีเวดดิ้งอะ รูปแต่งงาน มีเยอะอยู่ครับ นู่นครับ ที่รักร้อน เข้าร่มก่อน นั่งดีร่มก่อน อากาศดีครับสหาย ถ้าใครอยู่ใกล้จังหวัดลำพูนก็มาเที่ยว แวะหาได้นะครับ เมื่อสักครู่นี้รถไฟเพิ่งวิ่งผ่านไปครับ เอฟถ่ายไม่ทัน ถ้าทันก็จะ ก็ ก็จะดีเหมือนกัน นี่คนมาเที่ยวเยอะ มีจุดถ่ายรูปหลายที่ครับสหาย มันห้อมล้อมด้วยภูเขา อยู่ใกล้ สนามกอล์ฟ อ่ะ มี ดาราหน้ากล้องครับ เจ้าที่ครับ เจ้าที่เจ้าถิ่น คนก็พาครอบครัวมาเที่ยว เนี่ย อยู่ใกล้สนามกอล์ฟเขียวๆนู่นนะครับสหาย ผมว่าหน้าหนาวนี่น่าจะสวยกว่านี้นะ ธรรมชาติ ไปครับ เราลงไปดูมุมด้านล่างกันบ้าง พาเพื่อนๆสหายเดินเที่ยวกัน นางเอกของผมร้อนนั่งอยู่เลย เย้ ข้างหลังนี่ก็เป็นสนามกอล์ฟครับสหาย มีแม่น้ำด้วย สวยงาม ถ้าหน้าหนาวนี่อย่าให้พูดเชียว สวย มีจุดถ่ายรูปหลายจุดเลยครับ น้อยครั้งครับที่เอฟจะมา ถ่ายรูปแบบนี้พาแฟนมาเที่ยวแบบนี้ครับ นางเหนื่อยครับทำงานกันเหนื่อย ถ้ามีโอกาสก็จะมาครับ ดอกไม้ก็สวยเห็นไหมครับเพื่อนๆอืม เมื่อว่างก็มาเที่ยวกันนะครับ แค่นี้ก่อนครับเพื่อนๆ ไปหาอะไรกินก่อน สหายก็อย่าลืมหาอะไรรับประทานกันนะครับ นี่ก็ใกล้เที่ยงละ ไว้เจอกันใหม่ครับ บาย